แค่นี้ก็ง่วงแล้วเหรอ ปีนี้เธอต้องทนไม่ถึงเที่ยงคืนแน่
ใครว่ากันฉันต้องทนได้ถึงเที่ยงคืนอยู่แล้ว พี่สุเหนียนดูแลหนูด้วยนะ
ให้คนอื่นมาดูแลอีก มาเดิมพันกันไหม
เดิมพันก็เดิมพันสิ เดิมพันอะไรอะ
ถ้าเธอแพ้แล้วก็ ต้องซื้อโคนันชุดล่าสุดให้ฉัน
แล้วถ้านายแพ้ล่ะ เลี้ยงพิซซ่าฮัทเพียง20 มื้อ
ไม่กลัวกินจนท้องแตกหรือไง
นายกล้าหรือเปล่าล่ะ
เดิมพันก็เดิมพันสิ สู้เหนียนเป็นพยาน
อ๋อ
อ่ะ
<laughs> พี่สู้เหนียนดีจริงๆเลย
เสียวเสวียกินน้อยๆหน่อยคืนนี้แกกินไม่หยุดปากเลยนะ
เออ
เข้าใจแล้ว
เฮ้ยเออทงถ้าบ้านเราถูกลอตโต้ถูกสัก2-3 ล้านนะคุณบอกผมได้เลยนะผมรับมือไหว
คุณรับมือไหวแต่ตอนนี้ฉันรับไม่ไหวแล้วเห็นไหมว่าไพ่ใกล้หมดแล้วเนี่ยรีบหยิบไพ่มาให้ฉันเร็วเร็วเข้า
อูเถียว
ว่าชนะแล้ว
เอ๊ะ ชนะแล้วชนะแล้วเราก็ชนะแล้ว
ชนะแล้วชนะแล้วเราก็ชนะแล้ว
ชนะพร้อมกันเลยชนะพร้อมกันน่ะ
ชนะทำไมคุณถึงได้ฉลาดขนาดนี้ฮะ
เฮ้ย
เข้าทางเลย
พี่สุเหนียน พี่ทำอะไรอ่ะ พี่คงจะไม่ อยากจะวาดหน้าหนูหรอกนะ
ดูได้ที่ Monomax สุดยอดหนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทยครบทุกเรื่อง